สำรวจเส้นทางการค้าชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาด้านจังหวัดตราด ที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและมีมูลค่าเติบโตขึ้นทุกปี ล่าสุดปีที่ผ่านมามูลค่าการค้าพุ่งทะลุ สามหมื่น ล้านบาทครับ ทุกวันนี้นอกจากมีจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่เป็นช่องทางติดต่อค้าขายหลักกับกัมพูชาแล้ว หน่วยงานภาครัฐและเอกชนเตรียมผลักดันให้จุดผ่อนปรนบ้านมะม่วงเนิน สี่ร้อย อำเภอบ่อไร่ ติดเขตบ้านคลองรถถังอำเภอสำลูดจังหวัดพระตะบองและจุดผ่อนปรนบ้านท่าเส้นอำเภอเมืองตราด ติดเขตบ้านธรรมดาอำเภอเวนเวงจังหวัดโพธิสัตว์เป็นด่านถาวรในเร็วๆนี้ ซึ่งเส้นทางคมนาคมบ้านมะม่วงเนิน สี่ร้อย นับเป็นเส้นทางหลักในการเดินทางไปมาค้าขายระหว่างประชาชนของทั้งสองจังหวัด แม้การเดินทางไปมาของประชาชนระหว่างกันยังไม่มากพอสมควรอาจเนื่องจากเส้นทางคมนาคมในบางจุดที่ยังไม่ค่อยสะดวก แต่ในอนาคตหากมีการพัฒนาเส้นทางคาดว่าจะมีการเพิ่มปริมาณการค้าและการเดินทางไปมาหาสู่การเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามรัฐบาลของทั้งสองประเทศมีความเห็นที่สอดคล้องกันในการเปิดพรมแดนค้าขายกันก่อนที่จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนดังนั้นหากช่องทางนี้ได้รับการพัฒนาเส้นทางคมนาคมระหว่างกันจะเป็นการช่วยให้มูลค่าการค้าชายแดนด้านจังหวัดตราดกับจังหวัดพระตะบองให้มีมากยิ่งขึ้น เนื่องจากจังหวัดพระตะบองมีประชากรมากกว่าหนึ่งล้านคนประกอบกับระยะทางจากอำเภอบ่อไร่ถึงตัวจังหวัดพระตะบอง มีระยะทางเพียงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเศษเท่านั้น โดยเส้นทางด่านเนิน สี่ร้อย สำลูดใกล้และเดินทางสะดวกหากจังหวัดตราดเปิดด่านเนิน สี่ร้อย เป็นจุดผ่านแดนถาวรได้จะทำให้เกิดการพัฒนาการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นเนื่องจากทางกัมพูชาต้องการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภครวมทั้งวัสดุก่อสร้างจากไทย ขณะที่ฝั่งกัมพูชามีผลผลิตด้านการเกษตรที่ต้องการขายให้ไทยเป็นจำนวนมากเช่นพริกไทยที่ผลิตได้ปีละ ยี่สิบ ตันหรืองาดำถั่วเขียวถั่วเหลืองมีพื้นที่ปลูกมากกว่า หนึ่งหมื่น เฮกตาร์ อย่างไรก็ตามสภาพพื้นที่อำเภอสำรูดยังต้องการพัฒนาอีกมากหากเปิดจุดผ่านแดนถาวรหรืออนุญาตให้เข้าไปท่องเที่ยวในเขตพื้นที่จังหวัดตราดได้จะเป็นโอกาสด้านการค้าและการท่องเที่ยวเพราะชาวจังหวัดพระตะบองอยากไปเที่ยวเกาะช้างครับ
แต่มัน